สถานการณ์ไทยกัมพูชาครับ
ค่ะ
ยังไม่มีการเปิดศึกโดยใช้อาวุธสงครามกัน แต่ว่าขวัญกำลังใจของทหารหารไทยตอนนี้ถือได้ว่าสุดยอดครับ เมื่อองค์จอมทัพไทยวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานสิ่งของเป็นกำลังใจให้กับทหารหาร นะครับพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีครับ นะ ได้ลงพื้นที่ บริเวณชายแดนช่องบก
ค่ะ
นะอำเภอน้ำยืนจังหวัด อุบลราชธานีครับ
ค่ะ
นี่ท่านองคมนตรี ไพบูลย์คุ้มฉายา
อืม
แล้วก็ลงไปพร้อมกับสิ่งของพระราชทาน ขวัญกำลังใจ แล้วก็น้อมนำพระราชกระแสห่วงใยและกำลังใจมาให้ทั้งเจ้าที่ทหารเจ้าที่ปกครอง แล้วก็ประชาชนตามจังหวัดชายแดนครับ ในการนี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมทหนึ่งรองนายกนายอนุทินชาญวีรกูล แม่ทัพภาคสองพลโทบุญศิลป์พาดกลาง
ค่ะ
แล้วก็มีผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีพลตรีสมภพภารเวช ข้าราชการปกครองตำรวจประชาชนร่วมให้การต้อนรับ แล้วที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นั้นคือ สิ่งของพระราชทานนะครับ
ค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทาน แก่ ทหารเจ้าหน้าที่ซึ่งประจำการอยู่ที่ชายแดนไทยกัมพูชาครับ โอ้นี่ภาพบรรยากาศวันนี้เลยนะครับ
อืม เป็นที่ปลื้มปิติมาก
ก่อนหน้านี้ที่มีกระแสข่าวว่าพลเอกไพบูลย์ลงพื้นที่ซึ่งเราก็ได้รายงานรายละเอียดไปแล้วว่า ตั้งแต่มีสถานการณ์ไทยกัมพูชาเนี่ยยังไม่ได้มีการลงพื้นที่ แต่นี่คืออย่างเป็นทางการครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าครับ ให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรี เชิญสิ่งของพระราชทาน แก่ทหารกองกำลังสุรนารีกองทัพภาคสองเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง ที่ปฏิบัติภารกิจบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาครับ จุดนี้เป็น บริเวณ ช่องบก นะ นี่ครับวันนี้นะครับอันนี้คือสดๆร้อนๆวันนี้สิบหกมิถุนายน
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ
นี่ ด้านหลังท่านแม่ทัพนะ
ท่านพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาเดี๋ยวดูภาพเมื่อสักครู่นิดหนึ่งครับ ที่ท่านยืนอยู่เนี่ยด้านหลังนั่นก็คือแม่ทัพภาคที่สองนะครับ
พลโทบุญสินพาดกลางค่ะ
นะท่านพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาท่านเป็นองคมนตรีเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ค่ะ
ในยุครัฐบาลนายกลุงตู่ตอนโน้น แล้วก็ยุคนั้นเนี่ยกระทรวงยุติธรรมเนี่ยเด็ดขาดมาก เรื่องการดำเนินคดีปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบนะ ถือว่าเด็ดขาดมากตอนนั้น ปัจจุบันเนี่ยท่านเป็นองคมนตรีนะครับ นี่อย่างที่เราเคยนำเสนอไปว่าท่านลงพื้นที่ สม่ำเสมอตั้งแต่ช่วงปีใหม่ ปีที่แล้ว ช่วงปีใหม่ปีนี้ช่วงปลายปีที่แล้ว แต่นี่คือลงพื้นที่หลังเกิดสถานการณ์ครั้งล่าสุดนะครับ เนี่ยที่อบต.โดมประดิษฐ์ตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีครับ ท่านองคมนตรียังน้อมนำพระราชกระแสห่วงใยและกำลังใจ จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มายังพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ตามหมู่บ้าน เจ้าที่ฝ่ายปกครองฝ่ายทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนช่องบก หลังจากนั้นท่านองคมนตรี ยังได้พูดคุยกับรองนายกมทหนึ่งฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยคุณอนุทินชาญวีรกูล รองผบ.ทบ.ท่านแม่ทัพภาคที่สองผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีปลัดกระทรวงมหาดไทยอธิบดีกรมการปกครอง เพื่อพูดคุยถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาด้วยนะครับ หลังจากเกิด สถานการณ์ตึงเครียดขึ้น นะฮะ นี่ครับ นี่เป็นภาพวันนี้ฮะ นะท่านองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทาน นี่ก็จะเห็นทั้ง ข้าราชการทหารข้าราชการปกครอง นะซึ่งร่วมคณะลงในพื้นที่วันนี้ด้วยครับ นะก็เป็นขวัญเป็นกำลังใจให้กับทหารหาญ นะ ว่า จอมทัพไทยองค์จอมทัพไทยคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้น ทรงใส่พระราชหฤทัยแก่ทหารหาญทุกคนครับ แล้วก็ทรงเป็นห่วงใยพี่น้องประชาชนที่อยู่อาศัยบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา โอ้โหนี่เหนือที่จะประมาณการหาที่สุดมิได้ครับ นี่ครับ อันนี้คือเหตุการณ์วันนี้นะครับ